สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็มา รับออเดอร์ตะไคร้นะคะที่สวน นะคะวันนี้มีออเดอร์ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเราก็จะ มา ดูวิธีการ ขุดกอตะไคร้เพื่อส่งออเดอร์ก่อนนะคะ ตอนนี้เครื่องมือพร้อมนะคะเครื่องมือพร้อมเราก็จะ เกี่ยวใบออกก่อน เราจะเอาสามกอนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวออกก่อน ให้มันจับง่ายขึ้น เมื่อตัด ปลายของ ตะไคร้ออกแล้วตอนนี้เราก็จะ งัดใช้เสียมนะคะอันนี้เสียม เราปลูกตรงนี้เพื่อ กันดินเซาะนะคะ กันดินเซาะไม่ให้ ตรงนี้จะปลูก ผักหวานเพิ่มเติมนะคะเป็นดินถม สามกอออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตรงนี้เราก็จะปลูกเสริม ปลูกขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้เป็นดินทราย ก็เหมาะกับการ ปลูกตะไคร้ตอนนี้เราลงเสริมไปแล้วตรงนี้ นะคะข้างๆกัน ตอนนี้ได้ ตะไคร้เป็นกอมาแล้วนะคะเราก็จะแกะ หักอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์หยวกนะคะเขาจะขาวแล้วก็แกะง่าย แกะก็คือดังเปาะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวความสะอาดเดี๋ยวเราค่อยทำใหม่แต่ที่แน่ๆคือเราไม่รดน้ำไม่ไม่ไม่ ไม่ล้างน้ำนะคะเพราะเราจะไปแพ็คถุงอยู่ สวยนะคะพันธุ์นี้ สวยแล้วก็ขาว กรอบกรอบ สังเกตเสียงเวลาหักนะคะ ก็จะประมาณนี้ ขาว สวย พันหยวกพันขาวนะคะ เศษขยะแล้วก็จะ เอาใส่ไว้ ปูพื้นสวนนะคะให้สวนมีความ ร่วนดินมีความร่วนซุย อันนี้เราปลูกมา เกือบขวบปีนะคะ ก็ค่อนข้างแก่จัดแก่จัดมากๆแล้ว ไหนไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ไม่ไม่เอานะคะ ไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอา อันไหนที่สมบูรณ์อย่างนี้เราก็จะเอานะคะ อันนี้คงเกือบเกือบหนึ่งกิโลแล้วนะคะ บาท แล้วก็มีไม้ ตำรับวัดไว้ประมาณ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเวลาเข้าถุงแพ็คแพ็คถุงมันจะง่าย แล้วก็เป็นระเบียบ ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดแต่งมากเพราะว่าเรายังไม่ได้คัด ตอนนี้ก็ตัดแต่งพอเก็บสะดวกสะดวกนะคะ ประมาณนี้เมื่อก่อนเราก็จะใช้ ข้อศอกวัดแต่ข้อศอกบางคนมันก็ไม่เท่ากันเนาะ ก็ใช้วิธี ทำไม้ แล้วก็หาพลาสติกอันนี้ก็ใช้พลาสติก ครอบสายไฟนะคะทำสามสิบห้าเซนไว้ เพื่อมาตรฐานใครทำก็ได้เด็กทำก็ได้ผู้ใหญ่ทำก็ได้นะคะเวลาวัดมันจะได้ดูมาตรฐานขึ้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะคะ เก็บรายละเอียดก่อนที่จะ ลงถุงชั่งกิโลเราก็จะ ทำ ต้น ตัดแต่ง เรียบร้อย สิบกิโลค่ะวันนี้ สิบกิโล อันนี้ไหมสามสิบห้าเซน สิบกก พอดีแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะ จับตัวนี้ลงถุง ก็จะมีถุงขนาดห้ากิโลกับสิบกิโลกรัมนะ
มันก็สวยงามอยู่ แต่ท่านเอามาน้อยไป
แพ็คถุงชั่งกิโล งามอยู่
เอามาซื้อให้ อันคือสิผ้าอีดอกสิบแล้วนะ
เอาบัวไปน้ำเนี่ย
เอาหัวไปหดไว้เลย
เอาเอาบัวไปหมดเลยมึงเน้นสิบเลย ลงตามกัน
โอ้ เนี่ยก็ตาก็ได้อยู่ห่มก็ได้
ปังปัง เป็นหิวเข่ามันมาไหม มีการแจกไอติม
มันไปสะบักสะบอมออก
ไม่ใช่จะเอาวะพอข้ามาได้ทางไหนเลยนี่ นี่ มันเป็นแต่มีอันวิดวิดบ่เบิดนี่ล่ะ
โควิด
นี่เจ้ามา
เจ้าไอติมเจ้าของบ้านไหย่างแล้วแม่นบ่ แต่เก่าไอติมบ้านไหย่างมันแซ่บ ที่ไหนนั่นเอาตะกี้แหมอันลูกยายหาแหม ว่ามาจากไหย่างนี่แหละ
เอากินมะพร้าว
ห้ากิโลแล้วมันบ่นั่น
อืม
โอ้อันนี้ห้าโลห้าโลเป๊ะๆแล้ว
ใส่พริกจิ้มเลย เฮ็ดจากมะพร้าว
มากันเจ้าหู
หมดแต่เป็นเจ็ดดีจริงๆไม่ซื้อไม่เลย
อ๋อไปว่าหมวก หมวกอันนี้ไม่ได้ใส่แล้วเต็มที่
เราซื้อมาแต่
ตะไคร้สามสิบกิโลวันนี้ออเดอร์สามสิบกิโลถุงละห้ากิโล ปาดสามสิบโลได้รถคันรถพ่วงหนึ่งคัน บริษัทยังก่อน
ชีวิต
เอาเกี่ยวไปไหม
คิดว่าได้จ่อยมื้ออื่นมันสิเก็บ มันถามอยู่ว่าพี่ได้บ่ขอได้ว่าบ่ได้
เนี่ยปีกไว้ทอง
เปล่ากลับมาเลยล่ะจะไปอยู่โดนเลย
<laughs> ห้ามไปอยู่นานแต่
เอารถซอยเขา
มีความ อะไรว่าเพื่อของ
หืม ไปแล้ว สามสิบกิโลออเดอร์ตะไคร้วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ